ใช่ไหม
Entertainment Complex ตอนนี้ มันคึกคักมากและคึกคักขนาดที่ไม่เคยปรากฏการณ์มาก่อน
ครับ
24 สิงหาคมที่ผ่านมา
อืม ครับ
คณะผู้บริหารของราชตินามัยสโมสร
โอ้โหนี่ไม่
ในพระบรมราชูปถัมภ์เรียกประชุมสมาชิกกันที่ฝั่งตรงกันข้ามสนามม้านางเลิ้ง
ที่ โรงเรียนมหาลัยไอ้วิทยาลัย
วิทยา
พระนครเหรอ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระนคร
อ๋อตรงนั้นนะ
ตรงนั้นประชุมร่วมกันและบอกว่า
นี่เหรอ
ราชตินามัยสโมสร ที่บริหารโดยคณะกรรมการชุดนี้ขอแชร์ Entertainment Complex ครับ
เออ
และ Entertainment Complex มันมีข้อดียังไงครับนี่ตามแนวที่มีการศึกษามา
ด้านหนึ่ง ท่องเที่ยวนะ
ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจทางท่องเที่ยว
ครับ
สร้างงานสร้างรายได้
อืม
สร้าง ดูแลว่าด้วยเรื่องของการควบคุมสถานบันเทิงให้ถูกกฎหมายเสีย
ซึ่งส่วนใหญ่แล้ว 51% เป็นใต้ดินมาขึ้นบนดิน
ใช่ ต่อมา
มาตรการรองรับแนวทางฟื้นฟู และผลที่คาดได้คือเรื่องของท่องเที่ยวเรื่องของรายได้นะการจะเก็บภาษีนี่
ทำให้รายได้กับประชาชนครับ
ครับ
ราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ตอนนี้ใครประธาน
ประชุมสมาชิกครับ มีนายพลเอกคนหนึ่งคือพลเอกจำลองบุญกระพือครับเดิมเป็นรองประธานคณะกรรมการตอนนี้เป็นประธานคณะกรรมการอำนวยการราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยครับ
ครับ อืม
เรียกประชุมแล้วก็อธิบายภาพทั้งหมดท่านบอกว่าจะลงทุนโครงการ Entertainment Complex
ครับ
มูลค่าการลงทุน 200,000 กว่าล้าน
เออ
เน้นธุรกิจบันเทิงท่องเที่ยวและจะเชิญชวนให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมลงทุนเพื่อสร้างเศรษฐกิจและก่อให้เกิดเงินเม็ดเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจ
นักทุนต่างประเทศได้ใครฮะตอนนี้ที่นั่น
ตอนนี้ดีลกับเกาหลีและไต้หวันครับ
นี่เหรอ
ใช่ครับ Entertainment Complex ในกลุ่มของราชตินามัยใช้ชื่อว่า The Royal Siam Haven
โอ้โหนี่ เป็นสวรรค์เลยนะสวรรค์เลยนะ
โครงการนี้จะมีดึงนักลงทุนจากทั่วโลกมาร่วมและมีภาคเอกชนเป็นการลงทุนหลัก
อืม
ภายใต้ชื่อตอนนี้นำใช้ชื่อบริษัท Royal Sport Complex จำกัดหรือ RSC
อืม
มาเป็น partner ร่วมกับราชตินามัยสมาคม
นี่ก็ไปไกลแล้วเหรอเขาเตรียมตัวกัน
ใช่
เหรอ
ล่าสุดนี่คุณปฐวี
อืม
สุรินทร์ซึ่งเป็นกรรมการบริหารราชตินามัยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
ครับ
บอกเลย นักข่าวเราซักถามไปท่านบอกว่าไงได้มีการลงนาม MOU กับกลุ่มทุนที่เข้าร่วมลงทุนเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ส่วนพื้นที่ที่จะใช้ในการจัดทำโครงการนั้นขอยังไม่เปิดเผยในรายละเอียดเพราะเป็นพื้นที่ใหญ่มาก
ครับ อืม
พี่วีดูนั่นน่ะใครอยู่ ใครอยู่ในนั้นอ่ะเมื่อกี้ภาพนั้นอ่ะใครอยู่
ภาพเมื่อกี้เหรอ
แล้วถามว่าแล้วทั้งหมดเนี่ยทั้งมวลก็อยู่ไหน
นี่ดูภาพนี้ดูภาพนี้
นั่น พลเอกจำลองบุญกระพือ
ครับ
นั่นอีกคนหนึ่งขวามือที่ติดกับผู้หญิงน่ะ เป็นนายสนามครับเป็นเจ้าของบริษัท
เออ
Royal Sport Complex Company
ครับ
และไอ้ Royal Sport Complex Company เนี่ยมันอยู่ที่ไหน
นี่เพิ่งจดทะเบียนเองนะ
นี่ บริษัทเนี้ยอยู่เนี่ยประกอบงานอีเวนต์
กีฬา
Nation Insight ตรวจสอบเข้าไปดำเนินกิจการอยู่จดทะเบียน 8 พฤษภาคม 67 พี่บี
เพิ่งปีนี้เองฮะ
500,000 บาท อยู่ที่ลาดพร้าวอยู่วังหินข้างบ้านพี่วีนี่แหละ
อืม ครับ
นะนี่จดทะเบียนอยู่อย่างนี้ ถามว่าแล้วโครงการเหล่านี้ถ้าลงทุนอ่ะมันจะที่ไหนครับตอนนี้มี5 คาสิโนทั้งโลกสนใจไทย
ที่เป็นแบบอย่างที่เป็นแบบอย่างใช่ไหม
เขาบอกว่ากลุ่มเขาที่คุยอยู่ในกลุ่มนี้
ในกลุ่มนี้เหรอ
ใช่
ในกลุ่มนี้เหรอ ก็หลายกลุ่มในนี้ก็ถูก
หลายกลุ่มในนี้
ทุนไทยก็จับมือแล้วนะ
แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นตัว M นั่นแหละ
ครับ
น่าจะอยู่อย่างนั้นครับ และในกลุ่มที่ขับเคลื่อนขอแชร์คาสิโนใครเป็นใครมาดูนี่ ท่านแรกพลเอกจำลองบุญกระพือ
เออ
เป็นใครครับอดีตเจ้ากรมการรักษาดินแดนช่วงปี 44 ปี 45 เป็นรองประธานคณะกรรมการราชตฤณมัยสมาคม
ครับ
เป็นประธานกรรมการอำนวยการราชตฤณมัยสมาคมแห่งประเทศไทย เป็นประธานกรรมการอำนวยการสมาคมกำลังสำรองรักษาดินแดนแห่งประเทศไทย
ครับ อืม
มีพลเอกสมชาติสินเจริญอดีตตุลาการศาลทหารกลาง อดีตที่ปรึกษาพิเศษกระทรวงกลาโหมครับ
ครับ
มีพลเอกเทียนชัยโกมารทัศน์
อืม
อดีตกกต.สระบุรีครับ อดีตรองผู้บัญชาการศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติครับสลพ.อดีตที่ปรึกษากองบัญชาการทหารสูงสุดครับ มีพลเอกชูเกียรติตันสุวัฒน์ครับ
ครับ
เตรียม4นักเรียนนายร้อยจปรรุ่น15นายทหารคนสนิทของพลเอก
อืม มนุษย์กิจ
พลตรีมนูญกิจรูปขจรครับ เคยไปรบที่ลาว เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษในทางลับ
อ่ะมาท่าน
และมีอีกคนหนึ่งครับ อริยทัศน์
ครับ
รัตนสุทธิพิบูลครับ
เป็นใครฮะ
เป็นนายสนามครับ
อ๋อนี่เหรอ
เป็นนายสนามอยู่ในราชตฤณมัยสมาคมครับ
ครับ
พื้นที่คาสิโนเนี่ยตามแผนเขาบอกที่ไหนบ้าง
คือตอนนี้ต้องบอกว่าถ้ากทมเนี่ย2 license 2ใบอนุญาตนะ2นะ2นะภาคเหนือน่าจะ1ที่ใดที่1ไม่เชียงรายก็เชียงใหม่
ครับ
3นะ ภาคใต้ มีไม่ภูเก็ตก็สงขลา4นะแต่คนพยายามบอกให้ลงที่สงขลาด้วยนะ
เพื่อดักมาเลเซีย
เพื่อดักมาเลเซียเอาเป็น4ก่อนแล้วว่า1 license แล้วกันภาคใต้นะและตอนออกอีก1 license เนี่ยนั่นอะไรแล้ว5เหรอ5และก็อีสานอีก1เป็น6เหรอ
เป็น 6มีขนาด
6 license เลยเหรอฮะ
S M และ
คือในกทมเนี่ยลงทุนขั้นต่ำคือหลักแสนล้านขึ้น
L ใช่
นะแต่ระดับต่างจังหวัดเนี่ยระดับ 50,000 ล้าน ระดับไซส์เล็กลงมา
ปัญหาคือแล้วไอ้ราชตฤณมัยสมาคมที่กำลังทำเนี่ย
เขาจะไปตรงไหน
ตกลงก็จะไปลงตรงไหน
พื้นที่ตรงไหน
และ Entertainment Complex เนี่ยเขากำหนดเงื่อนไขนะเป็นนิติบุคคลต้องจดทะเบียนในไทย ทุนจดทะเบียนขั้นต่ำไม่น้อยกว่า10,000 ล้าน
เมื่อกี้เขาแจ้งเท่าไหร่นะ500,000นะ
500,000ต้องเพิ่มทุนอีกเยอะละ
อ๋อ
ใบอนุญาต20 ปีต่อได้คราวละไม่เกิน5
ครับ
ปี
ครับ
การลงทุนแบ่งเป็น
เนี่ย S M L XL
และ XL
ใช่
XL เนี่ยใหญ่ระดับ 200,000 300,000 นี่ราชตฤณมัยสมาคมที่ขับเคลื่อนเนี่ยโดยนายทหารเก่าที่เข้าไปแชร์ส่วนร่วมรอบนี้เนี่ย เขาปักหมุดแล้วอธิบายให้นักลงทุนฟังอยู่ที่นี่
เดี๋ยวสิไอ้นี้มันตรงไหนเนี่ย
เนี่ย
นี่สมุทรปราการนะ
ไม่ดูนี่สวนสาธารณะพฤกษาชาติศรีนครเขื่อนขันธ์ มันบอกเรานี่คุ้งน้ำเจ้าพระยานี่นา แล้วถ้าคุ้งน้ำเจ้าพระยานี่นาตรงนี้มันอยู่ที่ไหนมันบอกเลยว่าคือการท่าเรือแห่งประเทศไทยคลองเตย
ซึ่งถ้าใครตามข้อมูลมาตลอดเนี่ยการท่าเรือแห่งประเทศไทยเนี่ยแน่นอนครับ มีโอกาสมากที่จะเป็น Entertainment Complex คำถามคือในพื้นที่นี้ มีกลุ่มทุนและก็กลุ่มต่างๆเนี่ยเขาวางไว้แล้วว่าเป็นใครบ้างซึ่งไม่น่าเกี่ยวกับชุดนี้
แต่ชุดนี้ขอแชร์ครับ
จะขอแชร์ตรงนี้เลยเหรอ
ขอแชร์ครับ
โอ้
ทำเป็นเล่นไปราชตฤณมัยสมาคมเนี่ยมันเป็นศูนย์รวมนายทหารเก่านะ
<laughs>
เดิมที่กลุ่มนี้อยู่ที่สนามม้านางเลิ้งที่เหนือหัวมอบพื้นที่200 ไร่และปัจจุบันเนี่ยเรียกคืนมาหมดทำเป็นสวนสาธารณะ
ครับ
ของเหนือหัวพื้นที่200
ครับ
ไร่เนี่ยเช่า เดือนละ10,000 บาท จากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ปัจจุบันเนี่ยเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนิกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชครับ ปัจจุบันเป็นพื้นที่นั้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ทำการ
ถูกต้อง ไม่ใช่
ไม่มีแล้ว
ตรงนี้ไม่มีแน่นอน
ไม่มีแล้ว
แต่จะไปขอแชร์ที่ท่าเรือเหรอ
ใช่
โอ้โหนี่
และว่ากันว่าสนามม้านางเลิ้งเนี่ยเป็นที่ชุมนุมของนายทหารครับ ในอดีตเนี่ยรัฐบาลสัญญาเนี่ยเคยใช้เป็นที่ประชุมสมัชชา แห่งชาติ 2,300 คนเขาเรียกสภาสนามม้า
ครับ ถูกต้อง
ต่อมาพลเอกกฤษศรีวรา พลเอกสุรสิทธิ์จารุเสรณีพลเอกโชติหิรัญยัติฐิ นายทหารใหญ่เข้ามาดูแลสนามม้านางเลิ้ง
ครับ
ต่อมาเกิดกบฏ 26 มีนาใครมาดูตรงนั้นคุณรู้ไหม เสนันกับทีมเข้าไปดูที่สนามม้า
ครับ
และสร้างเป็นกบฏต่อมาพลเอกยศเทพอัสดินณอยุธยารัฐมนตรีประจำสำนักนายกสมัยรัฐบาลเกรียงศักดิ์ไปบริหารจัดการในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการแข่งขันม้า
ครับ ครับ
พลเอกยศคือใคร
บิดาของบิ๊กน้อย
บิ๊กน้อยคือใคร
บิ๊กน้อยคือคนใกล้ชิดของบิ๊กป้อม
ชื่อพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาครับ
เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าตอนนี้นะฮะคนที่มีสายสัมพันธ์กับทหารกลุ่มนี้ต้องบอกว่าบิ๊กน้อย
ถูก
และบิ๊กน้อยและโยงมาถึงใคร
บิ๊กน้อยยึดมาจากบิ๊กอ้ายและบิ๊กน้อยไปบริหารจัดการอยู่ที่นั่นตอนนี้ทีมทั้งหมดเป็นทีมปฏิบัติการที่ยึดโยงกับนายทหารเก่าครับแต่ขอแชร์ใบอนุญาตคาสิโนคอมเพล็กซ์
โอ้โห โอ้โหนี่เขาบอกแล้วทหารแก่ไม่เคยตายนะ
ไม่เคยตาย
เมื่อมีอะไรใหญ่นะมีโครงการใหญ่ๆแล้วแต่เนี่ยทหารขอแชร์บ้างเพราะต้องจับตาต่อไปนะฮะ Entertainment Complex นั้นกลุ่มทหารเหล่านี้จะขอแชร์ได้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเนชั่นอินไซต์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ